กองทัพไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การปฏิบัติการผสมผสาน ทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือกำลังแสดงศักยภาพในระดับสูงสุด ภาพที่หลายคนได้เห็นและกำลังพูดถึงอย่างกว้างขวาง คือการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่มีเครื่องบินขับไล่ JAS-39 Gripen ของกองทัพอากาศไทยบินเคียงข้างกับ F-16 Fighting Falcon พร้อมเสียงคำรามสถานท้องฟ้า ขณะที่กองทัพเรือได้เคลื่อนกำลังเรือพิฆาตและหน่วย SEAL ประจำการเต็มรูปแบบ นี่ไม่ใช่เพียงการฝึกปกติแต่คือการแสดงออกถึงพลังทางทหารที่แท้จริงของไทยที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยในทุกสถานการณ์ เมื่อเครื่องบินขับไล่กริพเพนจากฝูงบินสุราษฎร์ธานีทะยานขึ้นฟ้า ประสานกับฝูง F-16 ที่มีประสบการณ์และความคล่องตัวสูง เสียงเครื่องยนต์กังวานสะท้อนออกไปไกล เสมือนเป็นการประกาศว่าท้องฟ้าไทยนั้นมีผู้พิทักษ์ที่พร้อมเสมอ ความร่วมมือระหว่างสองเครื่องบินขับไล่ต่างรุ่นนี้ถือเป็นการสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ เพราะกริพเพนมีระบบเรดาร์และอาวุธนำวิถีทันสมัย ในขณะที่ F-16 มีความเร็วและความคล่องแคล่วในสนามรบสูง เมื่อนำมาบินเคียงคู่กันการครอบคลุมทางอากาศของไทยจึงมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างมหาศาล นอกจากบนท้องฟ้าแล้วทะเลก็เต็มไปด้วยพลังรบที่น่าเกรงขาม กองทัพเรือไทยได้ส่งกำลังเรือพิฆาตและเรือฟริเกตติดอาวุธครบครันออกประจำการ โดยมีเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเป็นผู้นำกองเรือ ด้วยระบบเรดาร์3มิติและขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง เรือรบเหล่านี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลและพร้อมตอบโต้ทันที กำลังทางทะเลเช่นนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญในการปกป้องเส้นทางเดินเรือและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศ ในระหว่างที่เรือพิฆาตและฟริเกตเคลื่อนกำลังไปตามทะเลอ่าวไทย หน่วยปฏิบัติการพิเศษนาวิกโยธิน SEAL ก็ได้เข้าร่วมภารกิจอย่างเงียบเชียบ แต่ทรงพลังพวกเขาคือกำลังพลที่ผ่านการฝึกหนักที่สุดในภูมิภาค ทั้งการดำน้ำการจู่โจมและการต่อต้านการก่อการร้ายไม่ว่าจะเป็นการยึดเรือการช่วยเหลือตัวประกันหรือการลงมือปฏิบัติในพื้นที่ชายฝั่ง หน่วย SEAL ของไทยพร้อมเข้าดำเนินการอย่างแม่นยำทุกเมื่อ การบูรณาการของกองทัพทั้ง3เหล่านี้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ของไทยในสายตาประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจโลก การซ้อมรบที่มีทั้งเครื่องบินขับไล่ แผนการโจมตีจากทะเลและการปฏิบัติพิเศษทางบกทำให้กองทัพไทยสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพ กริพเพนที่บินอยู่เหนือท้องฟ้าอ่าวไทยแสดงการโจมตีทางอากาศจำลอง ยิงขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศในระยะไกล ขณะเดียวกัน F-16 ก็เข้าจู่โจมในระยะประชิดด้วยการเล็งเป้าหมายทางพื้นดิน การประสานระหว่างสองรุ่นนี้ทำให้ไทยมีความได้เปรียบทั้งในด้านการสกัดกั้นเครื่องบินศัตรูและการโจมตีเชิงรุก ทางฝั่งทะเลเรือพิฆาตได้สาธิตการยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศเพื่อต่อต้านภัยคุกคามจากอากาศยานและขีปนาวุธเรือรบศัตรู ขณะที่เรือฟริเกตลำอื่นได้ปล่อยเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธขึ้นบิน ทำหน้าที่ลาดตระเวนและป้องกันภัยคุกคามใต้น้ำ เช่นเรือดำน้ำการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนและพร้อมเพรียงนี้สะท้อนถึงการวางแผนที่ละเอียดรอบคอบและการฝึกซ้อมที่เข้มงวด หน่วย SEAL เองก็ได้แสดงภารกิจพิเศษ พวกเขาลงเรือเร็วเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย ก่อนจะกระโดดลงน้ำพร้อมยุทโธปกรณ์เต็มรูปแบบ ใช้การดำน้ำลึกเข้าใกล้ชายฝั่งเป้าหมายโดยไม่ให้ใครตรวจจับได้ แล้วจู่โจมขึ้นฝั่งในเวลาที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัว การฝึกเช่นนี้เป็นการจำลองสถานการณ์การยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ หรือการกู้ภัยเชลยศึก ซึ่งต้องอาศัยความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจในระดับสูงสุด กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่จัดแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังต้องการส่งสัญญาณไปยังทุกประเทศว่าไทยพร้อมจะปกป้องดินแดนและผลประโยชน์ทางทะเล การผสมผสานกำลังอากาศทะเลและหน่วยรบพิเศษเช่นนี้คือการเตรียมการที่ครอบคลุมทุกด้าน ซึ่งไม่ใช่ทุกประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะทำได้ในระดับนี้ หากมองในภาพรวมกองทัพอากาศที่มีกริพเพนและ F-16 ทำให้ไทยมีพลังทางอากาศที่สมดุล สามารถสกัดกั้นภัยคุกคามจากท้องฟ้าและโจมตีเชิงรุกได้พร้อมกัน ขณะที่กองทัพเรือมีเรือรบสมัยใหม่ที่เทียบได้กับประเทศมหาอำนาจทางทะเล หน่วย SEAL ก็เป็นกำลังที่สร้างความแตกต่างในเชิงปฏิบัติการพิเศษ เพราะสามารถดำเนินการที่จุดใดก็ได้อย่างยืดหยุ่น นอกจากนี้สิ่งที่หลายคนไม่ค่อยรู้คือการสื่อสารและระบบควบคุมการรบของกองทัพไทยได้รับการปรับปรุงให้เชื่อมต่อกันอย่างเต็มรูปแบบกริพเพนสามารถส่งข้อมูลไปยังเรือรบเรือรบสามารถส่งต่อข้อมูลไปยังหน่วย SEAL ที่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่จริง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ทำให้กองบัญชาการกลางสามารถเห็นภาพรวมของสนามรบและสั่งการได้อย่างทันท่วงที การฝึกครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังเป็นการทดสอบระบบปฏิบัติการร่วมกันทั้ง 3 เหล่าทัพ ว่ามีประสิทธิภาพและพร้อมใช้งานจริงในยามจำเป็นหรือไม่ ผลลัพธ์ที่ออกมาคือความพร้อมสูงสุด ซึ่งทำให้กองทัพไทยได้รับการยอมรับมากขึ้นทั้งจากภายในและนานาชาติ ในอนาคตกองทัพไทยยังมีแผนที่จะเสริมกำลังทางอากาศด้วยเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เพิ่มเติม รวมถึงการต่อยอดขีดความสามารถของเรือดำน้ำและเรือฟริเกตอีกหลายลำ เพื่อสร้างความมั่นคงทางทะเลที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ส่วนหน่วย SEAL ก็จะได้รับยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยมากขึ้น เช่นยานใต้น้ำไร้คนขับและระบบดำน้ำขั้นสูง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติการที่ลึกกว่าเดิม ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าไทยไม่ได้หยุดอยู่กับที่ แต่กำลังพัฒนาและปรับตัวอย่างต่อเนื่อง เมื่อกริพเพนและ F-16 บินเคียงคู่กันเสียงคำรามเหนือท้องฟ้าเมื่อเรือพิฆาตและฟริเกตเคลื่อนตัวในทะเลอ่าวไทย และเมื่อหน่วย SEAL ดำดิ่งสู่ความมืดเพื่อภารกิจลับ ทุกอย่างคือข้อความที่ชัดเจนถึงความแข็งแกร่งและความพร้อมของกอง